ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร่วมแสดงความ <laughs> มาแสดงความเสียใจกับเจ้าของช้างควานช้างนะคะ แล้วเราก็ สายบุญของเรานะคะน้องสาวสุดที่รักนะคะมอบให้นะคะควานช้างนะคะ
นะคะ
ช่วย ส่งบุญให้เขานะคะเป็นสะพานบุญส่งบุญให้เขาไปสู่สวรรค์
ก็
จ้า
เสียใจด้วยนะคะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดอะค่ะ
เขาไม่เจ็บเขาไม่ไข้เขาไม่ป่วยแต่ว่าเขาไปแบบสบายๆนะคะเมื่อวานกินหญ้ากินจนถึง5 ทุ่ม
ก็ยัง
กินเก่ง
กินได้ปกติ
กินได้ปกติไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่อะไรเขาขี้ปกติกินหญ้าปกติ เขาก็เล่นตามปกติของเขานะคะแต่ว่าเขาแก่แล้วเขาก็หลงลืมมั่ง
อ๋อ เพราะว่าเป็นช้างชรา
เป็นช้างชราอายุเยอะแล้ว
อายุกี่ปีคะ
ก็ถ้าประมาณว่าเกิดไม่ทันก็ไม่รู้อายุแน่แต่จริงก็90 กว่า
90 กว่าปีนะคะ
เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่า 90 กว่าแล้ว
90 กว่าปี
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมา
อืม ไม่มีใครเขาอยากให้เกิดนะคะ เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่นะคะ
จ้ะ
ของควานช้างนะคะ ควานช้างเจ้าของช้างนะคะ
ถึงเวลาเขาเนาะ
นี่ ค่ะ ก็หมดอายุขัยของ
ค่ะ
พลายบุญจันทร์นะคะ
เวลา
ก็90 กว่าปีนะคะ
90 กว่าปี ช้างพลาย
เป็นพลาย
พลาย
งาเอก
งาเอกค่ะ งาเดียวค่ะ เขามีงาเดียวนะคะ
งาเอก
นอนหลับไปเฉยๆเลย ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่อะไร
ไม่ป่วย เขากินหญ้ากินตลอด
อืม กินเก่งด้วย
กินเก่ง เหมือนเขาเหมือนกับเขากินสั่งนะคะ
อืม
เพราะว่าเขากิน ไม่หยุดเลยนะเขาจะกินกินกิน
กินตลอดเลยใช่ไหม
จ้ะ จะให้เขากินแต่หญ้าอ่อน
อ๋อแล้วก็เหมือนช้างเล็กนะคะช้างชราเราจะเลี้ยงแบบเหมือนช้างเล็กนะคะเพราะว่าเอาหญ้า
จ้ะ เราจะดูแลเขาเหมือนช้างเล็ก
อ่อนให้กิน
อ่อนๆ
จ้ะ
นะคะ แต่ก็
ไม่รู้จะทำไงเนาะก็สุดความสามารถแล้ว
อ้วน ก็ หมดอายุขัยของท่านแล้ว
จ้ะ ถ่ายข้างหน้าก็ได้
เดินไปข้างหน้า
ไปถ่ายข้างหน้า
นี่นะคะ ช้าง พลายบุญจันทร์นะคะ
นี่ค่ะก็ พ่อพลายหมดอายุขัยนะคะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะคะ นอนหลับไปเฉยๆเลยนะคะ ทีนี้ก็รอทำพิธีทางศาสนานะคะ ก็ขอให้พ่อพลายไปสู่ภูมิภพที่ดีนะคะ ไปเกิดอยู่ไปเป็นเทวดาอยู่บนสรวงสวรรค์นะคะ พ่อพลายก็หลับนะคะ นอนหลับไปเลยนะคะ